เข้าใจว่าทำไมถึงเรามานั่งคุยตรงนี้เกดต้องการพี่อุ๋ยอยู่หน้าเซตต้องทดเวลาให้พี่ด้วยค่ะขอเชิญค่ะเชิญได้ค่ะ ระหว่าง acting ตอนที่เจอการสนทนาตรงนั้นเนี่ย acting ตรงนั้นกับ stunt เนี่ยพี่มอง factor ไหน
Dramatic เนี่ยสำคัญกว่า คือตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้
ตรงนี้ที่มีการปะทะคารมกันตรงเนี้ย
โอเคที่สำคัญก็คือเรื่องของโทรศัพท์ต้องเห็น product ให้ชัดเจน เรื่องราวมันพี่วางไว้ว่าหญิงเนี่ย คือน้องสาวเราตอนเด็กก็แย่งของเล่น ตอนโตก็แย่งผู้ชาย แล้วสุดท้ายก็แย่งความรักจากพ่อจากแม่ของเราไปอ่ะ พูดเลย
ทำไมแกต้องแย่งทุกอย่างไปจากทำไมแกต้องแย่งทุกอย่างไปจากชีวิตของฉัน ตั้งแต่เด็กจนโต แกก็แย่งทุกอย่างไปจากชีวิตฉันหมด
เข้าใจใช่ไหม ค่อยๆบิวค่อยๆบิวเอาเข้ามาเลยค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเค
ก็มีรุ่นพี่จากซีซั่น2มาแบบมาช่วยประกบคู่ acting กับเรา ฟ้าก็ได้คู่กับติชาซึ่งแบบ ตัวแรงตัวปี๊ด
ฟ้าแสดงกับติชาแล้วก็กวางกับเพลง
นึกว่าใคร นางแม็กกี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย
เดี๋ยวก่อนเจ็บข้างในก่อนอย่าเพิ่งปี๊ดไม่ใช่ว่าแวะแวะแวะอย่างเดียว
แล้วแกต้องการอะไรจากฉันอีก
ได้เลยนะโอเคไปซ้อมกันตรงนู้นมาอีกสองคน
ตั้งแต่เล็กจนโต แกแย่งทุกอย่างไปจากฉันหมดแกต้องการอะไรจากฉัน
ไปลงมานิดนึง
แกต้องการอะไรจากฉันอีก
ดี
เอาสิ คิดว่าฉันจะยอมแกเหรอ แล้วมันต้องฟีดด้วยหรือเปล่าคะที่
วิ่งค่ะ เราเล่นไปจนกว่าเขาเรียกว่าคัดอย่าวิ่งเข้าไปแล้วก็หยุดอย่างนี้นะ
one two three
ใช่บทไม่เป๊ะแต่เอาความหมายให้ได้ แล้วถ้ามันเจ๊งจริงๆเดี๋ยวค่อยคัดแล้วก็นั่นใหม่ strong อย่างเดียวนะคะ
ผมจะเริ่มด้วยทีมแรกทีมลูกเกดครับฟ้ากติชาครับ mentor มีเวลา4 นาทีนะครับ
การถ่ายแต่ละช็อตคนละ4 นาทีไปรู้ blocking นู่นนี่แล้วก็ถ่ายเลยเวลามันสั้นมาก
ตื่นเต้นมากพี่เกดก็แบบทำเลยทำเลยเราก็ต้องพร้อมที่จะทำ
นับเลยค่ะ
And action.
โอเคฟ้าโกรธมากกว่านี้นิดนึงค่อยๆเพิ่มดีกรีนิดนึง เห็นแล้ว โทรศัพท์นานกว่านี้หน่อยเอาขึ้นนานกว่านี้นิดนึงอมยิ้มได้ดี
หนูก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นแต่แบบมันสนุกแล้วเราแบบอินกับมันมันก็เลยแบบมันอาจจะดูออกมาดี
อารมณ์ต่อจากเมื่อกี้นะ Cut cut เอาให้เร็วกว่านี้ขอโทษพี่เดินเข้ามามันโกรธอยู่นะมันต่อเนื่องไม่ใช่เดินช้านะ
แกกล้าดียังไงมาแย่งฉัน นึกว่าใคร แม็กกี้ ทำไม
ตอนเข้าไปข้างในแบบเราเห็นเราโกรธมากได้ทำครั้งแรกมันก็เลยแบบทำใหญ่ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ได้ งั้นแกกับฉันมาสะสางเรื่องที่คาใจกันไว้ดีกว่า
เข้าเลย อุ้ย ใจ แรงกว่านี้แรงกว่านี้
5 4 3 2 และหมดเวลาครับ
โอ้ยพี่โหดมาก
แค่สองที
โหดมาก
เดี๋ยวนะของจริงเนี่ยถ่ายอะไรพวกเนี้ยแม้กระทั่งเป็น cut อะของจริงเขาใช้เวลาแบบ cut หนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงอะแต่นี่คุณให้เวลาเราแบบ3 นาทีบ้าเปล่า
คอยฟัง direction ครับ เข้มแข็งนะนักสืบ
พร้อมครับ
เด บล็อก ปึ๊บ หยุดหายใจแรงนิดนึง ไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กลับไปเหมือนเดิมอย่างนี้พอตึ้งตอนนี้มันยังเป็นอย่างนี้อยู่นึกออกไหมมันเป็นอย่างนี้อยู่หันไปต้องฟึบ
เหลือเวลาอีก3 นาทีนะครับ
ดี
และ10 วินาทีสุดท้ายครับ
สะบัดผม
3 2 หมดเวลาครับ
สุดยอด
หนูเชื่อว่าพี่เกดจะพอใจกับสิ่งที่หนูทำ
ก็โอเคนะเพราะว่าชัดเจนเราต้องการให้เขารู้สึกเจ็บปวด โกรธแล้วเกลียด ทำได้ดีนะ
สุดท้ายนะครับเพลงขวัญกับกวางทีมลูกเกดครับ
พี่เกดเขาก็ให้เน้นเรื่อง inner ไม่ใช่ยืนแข็งอย่างเดียวนะมือท่าทางอะไรเงี้ยไปได้แต่ว่าถ้าทำแล้วมันรู้สึกไม่ปกติอย่าทำมันจะดู fake
And action.
ถ่าย กด send โอเคจะไปแล้วเดี๋ยวก่อนเอ๊ะ
พี่เกดมักจะลืมช็อตนี้คือถ่ายรูปแล้วคือไม่ได้ดูรูปแต่เหมือนมองนู้นแล้วก็ <gasps> โกรธตรงนี้ค่ะพี่ต้องดูตรงกล้อง
โกรธให้โกรธมากกว่านี้อีกไป ดีเอ้ยเจอแล้วเป้าโอเค ถ่ายงานจะสำเร็จแล้วส่ง โอเคจะไปเอ๊ะเดี๋ยวก่อน โกรธ ทำอย่างนี้กับฉันได้ไง
Cut.
เขาดูไม่เป็น ไม่ค่อยสายลับเท่าไหร่อะ
คัดเร็วกว่านี้ แรงกว่านี้เร็วกว่านี้โกรธเกลียดเจ็บ เพลงเพิ่มมากกว่านี้อีกมากกว่านี้อีกโกรธมากกว่านี้ ทั้งโกรธทั้งเกลียดทั้งเจ็บ โกรธโกรธไหมเกลียดไหม
1 นาทีครับ
ฮะ
เหลือเวลาอีก1 นาที
นับเลยค่ะทำให้ได้นะ
แกกล้าได้ยังไงยุ่งกับของฉัน
ก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็นางแม็กกี้นี่เอง
วันนี้ ฉันจะมาสะสางเรื่องค้างคาใจกับแก
แน่จริงก็เข้ามาเลย เอาเลย เอาเลย กด อย่าตะโกนเข้า
และหมดเวลาครับ
มันยังมีความแบ๊วอะแบ๊วไปที่ไม่รู้สึกว่าเป็นนัก สายลับ
แบ๊วก็แบ๊วดิ แต่ยังดูทะมัดทะแมงกว่าสกาย
And action.
ไป
โอ้สวย
เหลือเวลาอีก2 นาทีนะครับ
คัดครับเอาใหม่
เอาให้เต็มที่เลยนะเหวี่ยงปล่อยตัวองค์บากจำได้ไหมองค์บากนั่นแหละ
Action แล้วไปเลย ไป
เจ็บขาไหมเนี่ย
ไม่เอาใหม่ปล่อยมือสิคะปล่อยมือปล่อยมือเอาใหม่ แรงอย่าตกแรงอย่าตก ไป
30 วิสุดท้ายครับ
ทำไมมือขวาไม่ปล่อยลูกเจ็บเปล่าเอาใหม่เอาใหม่
ก็ตอนหมุนตัวมันจะมีอยู่สองสามรอบมั้งที่เพลงล้ม เพราะว่าเพลงไม่ได้ปล่อยมือเขาคือแบบบางทีเราหมุนเยอะไปจนเราแบบเบลอไปกับ รอบที่เราหมุนนะพี่
เด ขนลุกแล้ว เด
5 4 3 2และหมดเวลาครับ
ไป
พี่เกดอาจจะมีเข้า Final Walk 2 คนคริสอาจจะเดินคนเดียวก็ได้
เป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะวันนี้ถ้าให้คริสคิดคริสรู้สึกว่า เพลงขวัญอ่อนที่สุด
ไม่เป็นไรเพราะว่าการ edit close up ยังไงหน้าเพลงขวัญก็สวยกว่าเกรซ